อุ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าเหลื่อมลงได้ลงได้นี่นะ พิลึกพิโล โพดโพว่าฝนตก สองสี่หกแปด เออ ครบแล้ว ฟ้าก็ฮ้องอยู่
โอ้ยบ่แห้งครับ บ่แห้งครับ อ่าเอ้ยมันบกมัน
บ่แรงยังวะนะ
โอ้ยมันบกไปแล้ว
กินแต่แถวนี้เด้อสูหญ้าเด้อ อย่าเวียนไปหาดอกไม้กูได้ อิหยัง อีลอย อันนี้มันคือตกลง โอ้ มันหัก มันหล่อน มันแล่น มันคุ แต่มันบ่ได้รั่วเนาะ คิดถึงจัง เถียงนาของข้า
บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ
พี่น้องเราหากลับมาแต่
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปทำบุญมาค่ะ
ไปทำบุญมาก็เลยเปียกฝนมาพี่น้องจ้า
กูว่ามันไม่ไหวหรอกอี อีหนู
โอ้ยพี่ค่ะพี่
<laughs> แล่นเล่นกับหมา อากูอีลอย มึงดูสิน้ำน่ะ นิดเดียว
โอ้ยน่าเหี่ยวเอง โอ้ย
<coughs>
เออเยอะ
มึงดูแต่ละไห่นะ
น้อยเดียวเอ๋เขามาเต็มให้ซ้ำ
อืม
คือมันวัชโน
บ้านหัวขะยองนะน้ำจนมาก หาวไปใส่ละอีหนูไปเอาคุ้ยแม่ หนูไปเอาคุ้ย อือ มันห่าวนะ ว้าย พู้น มันห่าว เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้เมืองลาว แวววาวสวยสะดุดตา พงสาลีซำเหนือ โอ๊ย มันสวยมากเลยทุกคน บรรยากาศ หลังฝนตก เฮ้ย เธอมาแต่ไส อีลอย ขึ้นมาเล่นพี่ โอ้ย คิดฮอดเด้ คิดฮอดยามไร่ยามนา คิดฮอดอีแม่อีพ่อ แต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ แบบมนุษย์คนเราเกิดมาน่ะ ทุกคนก็ต้องตายน่ะเนาะ บ้านนายัง แล่นไปแล่นมาดูค่ะ เลิศค่ะ อืม อืม
โอ้ยเด่นน้ำม่วนคือยังได้พี่น้องเด่นน้ำกันเด้อ
<laughs> <laughs> เออ <laughs> พี่มันบ่เลิกนะหั่นน่ะพี่บ่อนมันเลิก เลิศค่ะ อ้าว เลิศ อืม
โอ้ยสบายเด้
<laughs>
เล่นน้ำ
สระส่วนตัวค่ะ ว่ายไปทางพี่
ถ้านี่มันเลิกนี่
แม่น
โอ้ยธรรมดาอยู่ได้พูดที่ลุงพูดทนาย
จะแม่นนางเลิศเด้พี่น้องเอ้ย
เล่นน้ำด้วยค่ะพี่น้องนานที่จะเล่นโอ้ยโอ้ยสีจะออกแล้วเออ
มีแต่มื้ออื่นน่ะไปเอาอัน น้ำมันมา มึงดูกางเกงก็บางบางส่ำพี่น้องเห็นกีแหละ
เห็นกี่แล้ว
อืม กีก็ออกเพราะกี
เก่งกันบ้างโทษโทษพี่น้องจ๋า
<laughs>
กี่โนเบิร์ตเลยนะนี่
มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เราได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์
พี่น้องมาเล่นน้ำน้ำกันด้วยค่ะ
ที่ให้เราได้พบพ้อ
ดีแต่ผมไม่อันเกิดวิเทพมาเจอเลย
อ้าว
<laughs> กางเกงกับบ้าพี่น้องไว้ผู้เห็นเบิร์ด
มึงก็อย่าหันหน้ามา ผู้ชายสิเห็นกี น้ำหนองเต็มแล้วบ่
อ้าว
โอ้ย สิเต็มสิดากหยังเดะอันนี้นะ
ให้จีทำไม ถ้าเจนจีหนูไหม
อืม มึงก็หันหลัง อืม ตีลังกาโลดนะ
โอ้ยจะน้อยตีละกามั้ง
เออ ตีแบบนั้นแหละ อืม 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 น้ำก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีแต่ธรรม อันน่ะ มีแต่จุลินทรีย์พี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นขี้งัว ขี้ควาย ขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้หมาพี่น้อง แล้วก็ไหลหลั่งลงมาโฮมอยู่ไร่นี้เนาะพี่น้องเนาะ บรรดาขี้ทั้งหลายแหล่เนาะพี่น้อง มันก็สิลูมลงมานี่ โอ๊ย เว้ามาแล้วกูอยากหัว แข่งฝนมาสองมื้อ มื้อวานนี้ก็ไปหานักร้องสาว น้องสาวหล้าสุปนีเรา
เป็นออดแต่ยังน้อย
มาก็ตากฝนมาจากเรือน อั่น เจ๊นาตาลี เออ มาจากเรือนเจ๊นาตาลีมาฮอดเรือนกึก จนมืด มื้อนี้ก็เปียกมาตั้งแต่บ้านขะยอง อืม อืม อืม
ไอ้
อืม
ผีกู
อืม
ผีกู
กี
ไอ้พี่นางเขายังผีมาแล้ว
กี เออ กีก็ออกเพราะกี
ข้ากางเกงใน
อืม อ้าว
เล่นม่วนในพี่น้องจ๋า
<coughs> อืม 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 อืม
พี่อ้อ
อืม
บ่ต้องอีกบ่ได้เนาะกำลังม่วนไหม
อัน โอ้ย เห็นเถียงนาแล้วเศร้า กะมื้ออื่นไถนาตะกร้า เออ ไถตะกร้า มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญ ที่เราได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ หือ ล้างหน้า <chuckles> ล้างหน้าอีกพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ แต่กี้ แต่เรายังน้อยก็คือกันนั่นแหละ อือ เรายังน้อยคือกัน อุ๊ย หา หา <laughs>